มาพี่น้อง กินส้ม กินหมากชมพู่ กินหมากชมพู่นำแม่หมอนเด้อเนี่ย ก็มางาม
เออบ่ายพอดีกินส้มแล้ว
แซ่บแซ่บ ส้มหวานเปรี้ยว ส้มแบบ ส้มหวานน้อยหนึ่งหั่นนะ คักอะไร แจ่วเกลือ แซ่บเลย เด็กน้อยมาขึ้นกินคู่มื้อคู่มื้อ
ดกแฮง
ดกอะไรนะ
มันเลยหมากมันบ่ง่าย มันบ่ดกนะ หมากง่าย มันบ่ห่วงเลยนะ ง่าย มันดกหน่อย
ดกหลาย
เศรษฐีเรากินหมากไง เรียนนะ โอ้ เดี๋ยวตาคอแต่แม่มันสิหายหัวนะ เออ นี่แม่เราตาคิดอยู่ว่า เลยปัญหาเราใช้หมากนี่
ใคร
แม่เด้อ คอกินบักม่วงหมาก
มะม่วงใหญ่นะ มันยังบ่ได้แก่เลย ยังบ่ได้เข้ากลับเลยเด้
ยังเลยแหละ
มันยังอ่อน
ยังมีกินหน่วยหนึ่งคือมันเข้ากลับ โอ้ย
เฮ้ย เสียดาย อย่าไปปิดมันเด้อ มันยังบ่แก่เลย
ยังอีก
มันยังอ่อนอยู่ ในน้อยๆหนึ่ง
แก่ไปแล้วมีบัว
มันยังบ่แก่ อย่าไปปิดได้ เอาไว้กินสุกเลย
มันกินสุกยังแก่เลยกิน มันสิหวาน สุกมันเป็นตากิน
มันแก่ มันเข้าแกนพุ้นแหละ มันยังบ่แก่ มันยังอ่อนอยู่ เอามากินมื้อไหนยังอ่อนๆหนึ่ง โอ้ยว่ะ ในนี่น้อยหนึ่ง เบิ่งแล้วหน่วยบักไง มามันยังบ่แก่ หาไม้ไปค้ำใหม่ <coughs> ในเด้อน่ะ ต้นม่วงนะ หน้าบ้านนะ มันสิเตื่อยลงคุ้งขี้ดินจะเด็กน้อยสิปิดดิน แต่แม่ยื้อเถิงมันปิดถิ่มได้น่ะ
เออ สิค้ำ
ค้ำขึ้นมันสูงๆ จ้ำเกลือพอดีกินพอดีแซ่บมากอันนี้
ไว้เจ้าผมหวานน้ำตาลใส่
พอดีแซ่บ แจ่วผงจ้ำ จะได้แนวมันเลยเนาะ เขาปลูกไปได้ว่าปลูกหมากชมพู่เนี่ย บ่มีเบี้ยมันเนาะ เอามาปลูกอยู่เฮือนเฮา
ยัง
พวกชมพู่นี่นะวะ
ใช้หมากมันใช้ต้น
มันบ่มีต้นมันแล้วเขาเอาหยังปลูกวะ มันมีเขาขายอยู่บ่ต้นมันนะ
มีแล้วเขาขายต้นมา
ซื้อเอาไปปลูกอยู่เฮือนเฮานะ อยากได้ พอได้กินนะ
ซื้อมาสุผู้แน่มาง่ายไงเนาะ มาก่อนวานมัน
ได้จักสองต้น แดดจะมาแดดกระเด็กกระโดดแท้ๆโพด แต่งามได้พ้นจังสิตกนะ
ไปเอาสงกรานต์ฝนตก
เนี่ยมันตกบนอื่น แบบนี้นะงัวควายตาย งูควายตายห่า มันแดด วัดขี้มูกย่อย ปิดแต่มือนะ เอาไว้มันสีแหวๆกินมันหวานแซ่บ ปิดมาใหม่นะกินแล้วบ่แซ่บ ปิดไปสองมื้อเลยเด้นี่ หวานนี่ แซ่บ ตักปาดเอานะไม่ใส่หมูนะ ปาดเอาก็เมื่อเอือบเอง
ตายแม่จะคำกุ้งหมู
เออ เอาไม่ไปข้าม เตยลงเตยลงอยู่ฮะ แต่เมฆ
ว่ามันนักข่าวนักข่าวยังเรือลงลง
แต่เมฆที่เหนือถึงแล้วมันใหญ่
ใหญ่ลงใหญ่ลง
ใหญ่มันยังเตยลงเตยลงแล้ว
อืมโอเค
พอดีกิน ผสม บ่หวานพอดี ใส่พริกบนเลยจากเผ็ดไปใส่พริกน้อยเดียวเนาะ <laughs> พริกน้อยเดียวกับเผ็ด อากาศร้อน กินแต่น้ำ ข้าวบ่อยากปานใด แต่มันหิวหรือหิวคักๆแล้วกินหลายๆข้าวนะ ที่แม่หมอนกินข้าวหลายๆคือแม่หมอนหิวเลยเนี่ย แต่มันหิวแล้วจังกินนะ กินข้าวสองเวลาเนี่ย คือหิวแล้วกินหลายๆแน่ <coughs> เผ็ดแง่ดัง ขี้มูกก็ย่อย เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ กินชมพู่ โอเคบาย ไปกินมาเผ็ดแจ่ว ใส่พริกน้อยเดียวนะก็เผ็ด